สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้า จะมาใส่บาตรเนาะพระใหม่ พระใหม่จะมาตัก จะมาบิณฑบาตนี่นะคะป้า เดี๋ยวมาดูเนาะว่าเรามีอะไรใส่บาตรกันนะคะ ผัดกะเพราค่ะเพื่อนๆผัดกะเพราเพราะว่า ลูกพระชอบกินผัดกะเพรา แล้วก็ไข่ดาว ขนมหวานก็จะมีข้าวเหนียว ทุเรียนนะคะเพื่อนๆ ลูกพระก็ชอบนี่เนาะน้ำโค้ก <laughs> ทำที่ลูกพระชอบทั้งนั้นเลยนะคะตอนนี้ยังไม่มาเลย บอกว่าจะมาหกโมงตอนนี้ยัง นี่ค่ะ ทางมาจากวัด ดูดิ ทางก็ร่มรื่นนะคะเพื่อนๆมีแต่ต้นไม้ มาแล้ว มาแล้วค่ะ <laughs> นั่งรอใส่บาตร มาแล้วลูกพระ มา สามองค์ มาแล้วเดี๋ยวจะนะคะมาแล้ว ลูกพระ
โอ้แต่หลวงพี่ได้
พระเจ้า
นั่น
พระเจ้า ใส่ไปเลย
ใส่ข้าวอีกก็ได้ด้วย
เออใส่ไม่ได้ใส่ข้าวเลยใส่ไป เอาใส่นี้ ใส่ข้าวทีละได้ไหม
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
พยายามพยายามเป็นไม่น่าไปห้ามสายดีนะสาย โบ